โดนจนได้ครับผม ซัดเข้าไปครับหนึ่งแต้ม เนี่ยครับ ไปอุ้ย เจ็บไหมอ่ะ <laughs> กัดอะไรไม่กัดกัดกบยางแก้คันครับตามกัดยังโหดเลยมันเป็นแม่คอกนะครับหน้าเนี่ยครับก็ต้องทำใจครับผม <laughs> ผมมาถึงไม่ค่อยอยากจะออกตกปลาสักเท่าไหร่เพราะมันเจอแต่แบบว่าปลามันกัดยากครับมันจับคู่กัดรังแล้วแบบว่าพวกมีลูกคอกผมก็ไม่อยากตีผมก็จะตีสั่งสอนเฉยครับแล้วก็จะปล่อยมันไป นี่ครับไซส์ เดี๋ยวจะปล่อยมันไปครับผม รู้ก็รู้นะ <laughs> ก็ลองตีไกลๆแล้วลองลากผ่านมันดูก็ ลองดูครับว่ามันจะกัดไหมมันก็กัด เดี๋ยวปลดแล้วปล่อยมันไป เป็นแม่คอกปลาช่อนนะครับ มาด้วยคันยักษ์ทองก็ลอกตัวสกัดครับเซนโคตรดีเลยปล่อยไป ตัวแรกเนี่ย <laughs> ปลากัด4-5 ทิ้งแต่เช้าเพิ่งได้เนี่ยโอเคครับผม ปล่อยไป โอเคครับผมเราหาปลาเดี่ยวครับแต่หน้านี้ครับก็คือต้องทำใจครับก็ถ้าเกิดตีแม่ข้อก็ตีได้นะครับก็แต่ก็ส่วนใครจะเก็บก็เก็บนะครับแต่ผมอ่ะปล่อย <laughs> ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนเลย คือตีสั่งสอนเฉยๆครับ โอเคครับผมกบยางแก้คันจิ๋วครับเหยื่อตัวเล็กๆตัวใหญ่ก็เอาอยู่ครับผมสุดยอดมากครับ